สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูจุฑามาศไทยสุชาติเช่นเคยนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะคะ ใน EP ที่ 23 เรื่องการพูดโน้มน้าวใจตอนที่ 3 ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายนะคะ ของเรื่องการพูดโน้มน้าวใจนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในชั่วโมงที่ 3 นี้นะคะ ซึ่งเป็นชั่วโมงสุดท้าย คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารนะคะ หรือการพูดนะคะ การสื่อสารเพื่อการโน้มน้าวใจนั่นแหละค่ะนะคะ แต่จะเป็นลักษณะของการโน้มน้าวใจอย่างไรนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูการโน้มน้าวใจคืออะไรนะคะ การโน้มน้าวใจก็หมายถึงการสื่อสารที่มีความตั้งใจนะคะ จะมีอิทธิพลเหนือความคิดเห็นของผู้รับสาร หรือการสื่อสารจะชักจูงให้ผู้รับสารเนี่ยคล้อยตามนะคะ ยอมรับและก็ปฏิบัติตามในการสื่อสารนั้นนะคะ ค่ะต่อมาเราก็มาดูวัตถุประสงค์ของการโน้มน้าวใจกันเลยนะคะ นักเรียนนะคะ เรามีวัตถุประสงค์ของการโน้มน้าวใจอยู่ 3 ประการนะคะ ประการแรกเลยนะคะ เพื่อชักนำหรือโน้มน้าวใจให้เกิดความเชื่อถือหรือศรัทธานั่นเองนะคะ ส่วนประการที่ 2 ก็คือเพื่อกระตุ้นหรือเร้าใจให้เห็นความสำคัญของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ และสุดท้ายก็คือเพื่อปลุกใจให้เกิดความสำนึกและปฏิบัติตนอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวัตถุประสงค์ของการโน้มน้าวใจนะคะ ค่ะ นะคะ วันนี้ครูก็จะพานักเรียนมาดูเกี่ยวกับการสื่อสารในโรงเรียนนะคะ ซึ่งการสื่อสารในโรงเรียนนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากทีเดียว เพราะว่านักเรียนนะคะ จะอยู่โรงเรียนนะคะ พบกับผู้คนหลายหน้าหลายตาไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดก็ตามนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงผู้ส่งสารก่อนดีกว่านะคะ ผู้ส่งสารก็คือผู้พูดนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาให้ดูว่าผู้ส่งสารที่เป็นผู้พูดคือใครนะคะ ผู้ส่งสารที่เป็นผู้พูดก็คือผู้อำนวยการนะคะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์นักเรียน คณะกรรมการนักเรียน และก็นักเรียนนะคะ ส่วนข่าวสารนะคะ ข่าวสารที่เรานำมานะคะ อย่างเช่น กำหนดการเปิดเรียน ประกาศการจัดกิจกรรมนะคะ แจ้งทุนการศึกษา อันนี้คือเป็นข่าวสารที่ ภายในโรงเรียนนะคะ อาจจะมีการติดไว้ที่บอร์ดประชาสัมพันธ์นะคะ ต่อไปก็คือคำว่าสื่อ สื่อคืออะไร สื่อก็คือบุคคลนะคะ สื่อก็เป็นบุคคลเป็นกระบอกเสียง เป็นการพูด ประชาสัมพันธ์นะคะ เสียงตามสายอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ป้ายประกาศนะคะ ป้ายประกาศก็คือจะติดอยู่บริเวณอาจจะเป็นที่ด้านหน้าโรงเรียน หรือด้านหน้าโรงอาหาร หรือตามตึกตามอาคารต่างๆนะคะ แล้วก็แผ่นพับนะคะ แผ่นพับนี้ก็สามารถที่แจกให้กับนักเรียนได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสื่อนั่นเองนะคะ ส่วนผู้รับสารนะคะ ผู้รับสารเป็นใครนะคะ ถ้าผู้รับสารภายในโรงเรียนก็เป็นครู เป็นนักเรียน เป็นแม่ค้าเหล่านี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าผู้รับสารภายนอกโรงเรียนก็คืออย่างเช่นชุมชนใกล้เคียงนะคะ หรือประชาชนทั่วไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการสื่อสารนะคะ การสื่อสารก็คือจะมี ผู้รับสาร ผู้ส่งสาร มีสื่อ มีข่าวสารอะไรอย่างนี้นะคะ นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่าสิ่งเหล่านี้ที่คุณครูเอามาพูดกับนักเรียนนะคะ ที่โรงเรียนเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ นักเรียนก็สามารถ สังเกตได้นะคะว่าใครเป็นใคร ใครทำหน้าที่อะไรนั่นเองนะคะ ที่เราพูดถึงการสื่อสารภายในโรงเรียนไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูการโน้มน้าวใจในโรงเรียนกันบ้างนะคะ ก็ประการแรกเลยนะคะ คือการเชิญชวนให้เข้าร่วมกิจกรรมในโรงเรียนนะคะ อย่างเช่น ในโรงเรียนอาจจะมีกิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันพ่อ กิจกรรมวันแม่หรืออื่นๆนะคะ ประการต่อมาก็คือลักษณะของการเชิญชวนให้ร่วมงานบุญผ้าป่าโรงเรียนนะคะ หรือการเชิญชวนให้การสนับสนุนโรงเรียนนะคะ เมื่อโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมอะไรขึ้นมา เราก็โน้มน้าวให้มีผู้คนนะคะ หรือประชาชนนะคะ หรือผู้มีจิตศรัทธาผู้ใจบุญทั้งหลายเข้ามาร่วมสนับสนุนโรงเรียนนะคะ สุดท้ายนะคะคือการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อโรงเรียนนั่นเองนะคะค่ะ เรามาดูลักษณะของการพูดโน้มน้าวใจกันดีกว่านะคะ นักเรียน การพูดโน้มน้าวใจก็จะมีอยู่2อย่างนะคะ คือมีผู้โน้มน้าวกับผู้ถูกโน้มน้าวนะคะ ทีนี้ผู้โน้มน้าวเนี่ยจะต้องมีความตั้งใจที่จะมีอิทธิพลบางประการนะคะ เหนือผู้ถูกโน้มน้าวใจนั่นเองนะคะ ส่วนผู้ถูกโน้มน้าวใจก็จะมีทางเลือกมากกว่าหนึ่ง แล้วก็ผู้โน้มน้าวใจก็จะพยายามที่จะชักจูงผู้ถูกโน้มน้าวใจเนี่ยให้ยอมรับนะคะ ทางเลือกที่ตนเองเสนอนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการพูดโน้มน้าวใจนะคะ อีกประการหนึ่งนะคะ กลวิธีในการโน้มน้าวใจนะคะ กลวิธีในการโน้มน้าวใจนี้ก็ต้องมีอะไรบ้างนะคะ มีความรู้จริง มีคุณธรรม และมีความปรารถนาดีต่อผู้อื่นนะคะ แล้วก็จะต้องมีเหตุผลหนักแน่น นะคะ แล้วก็มีคุณค่าควรแก่การยอมรับอย่างแท้จริง พร้อมทั้งแสดงให้เห็นทางเลือกทั้งด้านดีและด้านเสียนะคะ อันนี้คือเป็นลักษณะของกลวิธีในการโน้มน้าวใจนะคะ ต่อมาเรามาดูศิลปะโน้มน้าวจิตใจกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ 1. จงให้ความสนใจแก่ผู้นั้นหรือกลุ่มนั้นอย่างจริงใจ นะคะ 2. ความยิ้มแย้มเป็นสิ่งสำคัญที่สร้างความประทับใจ นะคะ 3. จงจำชื่อผู้ที่มาติดต่อให้ได้และเรียกได้ถูกต้อง 4. จงเป็นนักฟังที่ดีด้วยการให้ความสนใจในเรื่องที่เขาพูด 5. จงพูดในเรื่องที่เขากำลังสนใจ 6. จงทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ เห็นไหมคะ สิ่งเหล่านี้เป็นศิลปะโน้มน้าวจิตใจนะคะ โน้มน้าวใจอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ ค่ะ การโน้มน้าวใจให้ประสบความสำเร็จนะคะ ต้องประกอบด้วยสิ่งต่างๆนะคะ ดังนี้ นะ การทำให้เรื่องนั้นเป็นส่วนหนึ่งของผู้ฟังนะคะ ต่อมาการเสนอสิ่งที่ตรงกับความต้องการของผู้ฟัง และบุคลิก ทัศนคติของผู้พูดอาจรวมไปถึงชื่อเสียงด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการโน้มน้าวใจที่จะให้ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูมีคำถามมาถามนักเรียนนะคะ ข้อ 1 สารที่ผู้ส่งมีเจตนาจะก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในตัวผู้รับเรียกว่าสารประเภทใด ก.การแสดงเหตุผล ข.การแสดงทัศนะ ค.การโน้มน้าวใจ ง.การโต้แย้ง นักเรียนคิดว่าข้อใดเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เฉลยเลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือคอควายค่ะ การโน้มน้าวใจนะคะ เอาละต่อมาเรามาดูข้อ 2 กันเลยนะคะถามว่าข้อใดเป็นหลักภาษา ที่มีลักษณะโน้มน้าวใจเด่นชัดที่สุด ก.ขับช้าๆอันตราย ข.ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ค.เท่อย่างมีท่าไม่พึ่งพาบุหรี่ งอ ไม่มีท่านเราอด ไม่มีรถเราเดิน เอาละนักเรียนคิดว่าคำตอบข้อไหน ที่ถูกต้องนะคะ เอาละคุณครูเฉลยเลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ค่ะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง มีใครถูกบ้างไหมคะข้อนี้ ค่ะ เรามาดูข้อ 3 กันเลยดีกว่านะคะ สิ่งที่ดีในชีวิตคู่ควรสตรีเช่นคุณ ภาษาโฆษณาดังกล่าวโน้มน้าวใจผู้อ่านด้วยวิธีใด กใช้วลีสั้นๆเพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจได้ทันที ขอชี้ให้เห็นความดีของสินค้า คใช้ถ้อยคำเร้าอารมณ์ความรู้สึก ง ให้ความสำคัญแก่ผู้ใช้สินค้านะคะ นักเรียนลองดูสิคะคำตอบข้อใดน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกที่สุด เอาละคุณครูเฉลยเลยนะคะคำตอบที่ถูกที่สุดคือคำตอบข้ององูค่ะให้เห็นความสำคัญแก่ผู้ใช้สินค้านั่นเองข้อนี้มีใครถูกบ้างไหมคะ เอาละค่ะเรามาดูคำถามข้อต่อไปเลยนะคะคำถามข้อที่4นะคะข้อใดเป็นลำดับขั้นตอนของการพูดโน้มน้าวนะคะก็ฟังเชื่อเห็นคุณค่าทำตามขอเชื่อฟังเห็นคุณค่าทำตาม คอ ฟังเชื่อทำตามเห็นคุณค่า งอเชื่อฟังทำตามเห็นคุณค่า นักเรียนคิดว่า คำตอบข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดคะ ครูเฉลยเลยนะคะคำตอบที่ถูกที่สุดคือคำตอบข้อกอนะคะฟังเชื่อเห็นคุณค่าแล้วก็ทำตามค่ะ เรามาดูคำถามข้อต่อไปเลยนะคะข้อที่5ค่ะข้อใดเป็นลักษณะสำคัญของการพูดเพื่อจรรโลงใจ กพูดให้เกิดความรู้ ขอพูดเพื่อหาเสียงหรือหาคะแนนนิยม คพูดทำให้จิตใจเบิกบานแจ่มใส ง พูดให้ผู้ฟังขบคิดหาทางแก้ปัญหานะคะ ดูดีๆนะคะคำตอบข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ครูเฉลยเลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือคอควายนั่นเองนะคะพูดทำให้จิตเบิกบานแจ่มใสนะคะเอาล่ะเรามาดูข้อสุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะข้อ6ลักษณะสำคัญของการพูดหรือโน้มน้าวใจคือข้อใด ก พูดให้เกิดความนึกคิดที่ละเอียดอ่อน ขอชักจูงให้ผู้ฟัง คิดเห็นคล้อยตามคอพูดให้เกิดความสนุกสนานงอพูดให้คลายความตึงเครียดทั้งมวลนะคะ ดูสิคะว่าน่าจะเป็นข้อไหน เอาล่ะ คุณครูเฉลยดีกว่านะคะคำตอบข้อ 6 ที่ถูกต้องคือ ข้อขอไข่ค่ะ ชักจูงให้ผู้ฟังคิดเห็นคล้อยตามนั่นเองนะคะ มีใครถูกไหมคะ ข้อนี้ เอาละค่ะคำถามทั้งหมด 6 ข้อ ใครที่ได้เต็มบ้างคะ คนไหนที่ได้เต็มแสดงว่าเก่งมากเลยนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะจบบทเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูมีเคล็ดไม่ลับ 12 ประการของการเป็นนักพูดที่ดีมาฝากนักเรียนนะคะ 1. เชื่อมั่นในตัวเรา 2. อย่าดูเบาเรื่องแต่งกาย 3. ท่าทางต้องผึ่งผาย 4. ก้าวเดินไปอย่างมั่นใจ 5. ทักทายให้เข้าท่า 6. อีกใบหน้าต้องแจ่มใส 7. รู้หลักการใช้ไมค์ 8. ภาษาไทยต้องชัดเจน 9. น้ำเสียงดังพอเหมาะ 10. สายตาเกาะกวาดทั่วเห็น 11. เวลาครบจบตามเกณฑ์ 12. สรุปเน้นให้จับใจ เป็นยังไงกันบ้างคะนะเคล็ดไม่ลับ 12 ประการของคุณครูที่นำมาฝากนักเรียนในวันนี้นะคะ นะคะ นักเรียนคิดว่านักเรียน มีข้อไหนอยู่ในตัวนะคะ นักเรียนก็นำออกมาใช้ได้เลย หรือข้อไหนที่นักเรียน ยังคิดว่ายังทำไม่ได้ นักเรียนฝึกค่ะ การฝึกฝน นะคะ การปฏิบัติบ่อยๆ การซ้อมบ่อยๆ การฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวนักเรียนก็เก่งเองละค่ะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องการพูดโน้มน้าวใจนะคะ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายตอนที่ 3 นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอ จบ นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย